สวัสดีครับผม Dslrshop นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวไฟ YM-S หกสิบ นะครับ ซึ่งเป็นไฟ แอล อี ดี แบบพกพานะครับ ตัวนี้อ่าฮะหกสิบ วัตต์นะครับ มีแบตในตัวนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะจะมีถ้วย deflect มาให้อ่าฮะสังเกตดูจะใหญ่กว่าขึ้นมาจากตัว สี่สิบ วัตต์รุ่นรุ่นแรกอยู่นิดนึงนะครับ ตัวนี้ตัว สี่สิบ วัตต์อ่าฮะซึ่งน้ำหนักทั้งสองตัวนี้ก็เบานะครับผมอ่าฮะก็จะมีตัวส่วนตัว หกสิบ วัตต์เนี่ยก็จะมีตัวขาตั้งมาให้นะครับผมอ่าเอาไว้จับจะตั้งก็ได้นะครับ ด้านหลัง control นะครับผมก็จะมีปุ่มเปอร์เซ็นต์นะฮะบอกบอกเปอร์เซ็นต์แล้วก็บอกอ่าอุณหภูมิสีนะครับผมอ่ามีถ้วย deflect มาให้ ตัวรุ่นนี้นะครับผมเขาเคลมไว้ว่าเปิดที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ นาทีนะครับ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ จะตั้งกล้องไว้ว่าจะเปิดได้นานถึงอ่าสองร้อยสี่สิบ นาทีจริงๆหรือเปล่านะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามา ชาร์จไฟเต็มแล้วจะอยู่ได้นานกี่กี่นาที โอเคนะครับผม ผมใช้งานไว้สัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตั้งไว้ นะครับ ตอนนี้ก็ เป็นเวลาเที่ยง ยี่สิบหก นาทีนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าแบตมันจะอยู่ได้นานขนาดไหน นี่ก็ บ่ายโมงยี่สิบหกนะครับผมก็หนึ่งชั่วโมงนะครับผมที่เปิดมา หกสิบ นาทีนะครับ ก็ แบตกำลังจะลดหนึ่งขีดนะครับ ตอนนี้ก็บ่ายสามยี่สิบหกนาทีนะครับ ก็สามชั่วโมงแล้วนะครับ โอเค ก็แบตลดลงมาสองขีดนะครับผม อ่า ตอนนี้ ก็ ดับไปแล้วนะครับผมตอนหก อ่า สี่โมงยี่สิบห้านะครับผม ก็สี่ชั่วโมงพอดีนะครับก็ตีซะว่าสี่ชั่วโมงขาดหนึ่งนาทีสี่ชั่วโมงนะครับผม อ่า ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างยาวนานนะครับสำหรับใครที่ใช้ในการนอกสถานที่ทั้งหลายทั้งแหล่นะครับผมก็ใช้งานได้เลยตัวนี้